ย พอถึงเดือนหกคอยเข้าตามห้อยปูญาเหลา เอาบุญบังไฟเมืองยโสธรเด้อหมู่เจ้า ไผกะเว้าแม่นสื่นชม เพื่อถวายแด่ไทยองค์เทพถ้วยแทน ผู้อยู่แดนดอกเมืองฝ่า ได้สัญญากันไว้กับพญาคันคาก ได้รับปากว่าไว้ขอฝนใดแม่นหลังมาทานเอ๋ย โอ้ เฮา พวกเซิงเฮาโอ
พวกเสิงเฮา
ยอพุทโธ ธัมโมใสเก่า
โย พุทโธ ธัมโมใสเก่า
สังโฆเจ้าเป็นที่บูชา
สังโฆเจ้าเป็นที่บูชา
คุณบิดามารดากราบไหว้
คุณบิดามารดากราบไหว้
คุณผู้ใดสอนแต่ทำดี
คุณผู้ใด สอนแต่ทำดี
คุณท่านมีต่อเฮาพำพอง
คุณท่านมี ต่อเฮาพำพอง
ขอนอบน้อมองค์กษัตตา
ขอนอบน้อมองค์กษัตตา
เจ็ดสิบสองพรรษาผ่านมาปีนี้
เจ็ดสิบสองพรรษา ผ่านมาปีนี้
ป่าชาสีพากันแซ่ซอง
ป่า ซาสี พากันแซ่ซอง
ส่งเสียงห้องทรงพระเจริญ
ส่งเสียงห้องทรงพระเจริญ
โอละนาพวกเซิงเฮานา
โอ ละนาพวกเสิงเฮานา
เลิงนกทามีมานานเข้า
เลิงนกทามีมานานเข้า
ผู้ยาเล่าเรื่องเก่าโบราณ
ผู้ยาเล่าเรื่องเก่าโบราณ
ซอยสืบสานพาบ้านหุ่งเฮือง
ซอยสืบสานพาบ้านหุ่งเฮือง
ผู้กระเดืองชื่อเสียงโด่งดัง
ผู้กระเดืองชื่อเสียงโด่งดัง
โอมพลังเลิงนกทาโต ใหญ่
โอ้ พลังเลิงนกทาโตใหญ่
จังหวัดใดคือยโสธร
จังหวัดใด คือยโสธร
โยสุนทรเมืองบั้งไฟล้าน
โย สุนทรเมืองบั้งไฟล้าน
เป็นตำนานลูกหลานเฮียนหนู
เป็นตำนานลูกหลานเฮียนหู
ตามห้อยปูห้อยปูตายาย
ตามห้อยปูห้อยปูตายาย
ลำเสบายปลาดุดสายเลือด
ลำเสบายมาดุดสายเลือด
บ่แห่งเหือดเลือดสายสำคัญ
บ่แห่งเลือดเลือดสายสำคัญ
หลายชนเผ่าโฮมกันด้วยใจหักหอ
หลายชนเผ่าโฮมกันด้วยใจหักหอ
ตั้งใจก็แปลงบ้านแปลงเมือง
ตั้งใจก็แปลงบ้านแปลงเมือง
จนหุ่งเฮืองเทียมทานบ้านอื่น
เมืองเทียมทันบ้านอื่น
เฮาสมซื่นปัญญาชาวบ้าน
เฮาสมซื่นปัญญาชาวบ้าน
เฮาบ่คานเวียกให้นาสวน
เฮาบ่ขาดเวียกให้นาสวน
ตามกระบวนเกษตรอินทรีย์
ตามกระบวนเกษตรอินทรีย์
พวกเฮามีผู้นำคนเก่ง
พวกเฮามีผู้นำคนเก่ง
ท่านวรเทพเล่งซอยพัฒนา
วรเทพเล่งซอยพัฒนา
โอละนาพวกเสิงเฮานา
ละนาพวกเสิงเฮานา
ยโสธรามีของดีมาบอก
ยโสธรามีของดีมา
เดือนหกออกมีบุญบั้งไฟ
มีบุญบั้งไฟ
เชิญท่านไปร่วมขบวนแห่
ท่านไปร่วมขบวนแห่
ไปบังในวิมานพญาแถน
ไปเบิ่งในวิมานพญาแถน
เป็นดินแดนพญาคันธา
พญาคันธา
ได้รับปากขอฟ้า ขอฝน ขอนาคาอุดมสมบูรณ์ ได้เพิ่มพูนความสุขทั่วหน้า โลกโลกาอย่ามาไกลไกล มีเงินใส่เต็มถุงเต็มตา โอ้ละนาพวกเสิงเอานา ควรเวลาขอลาลงก่อน
สวดๆให้เลิงนกทานะครับเอายาวบัดนี้ยาวพี่น้อง กำลังสิผ่านไปนะครับครับคณะบั้งไฟโบราณจากอำเภอเลิงนกทาของเรานะครับเมืองนกกระทาใหญ่ ป้าคือมวลแท้แม่ครับอ้าว เชิญ เห็นบอลสินงาม งามครับจากป่าป่ายมั่งมีนะครับเนาะ ถิ่นผู้ไทยของยโสธรนะครับกับสิ่งมีเลิงนกทานี่นะครับนี่คือขบวนบั้งไฟโบราณนะครับ จากอำเภอเลิงนกทาของเฮานะครับ
ค่ะ ขณะนี้นะคะก็จะเหลืออีกสี่อำเภอนะคะสำหรับขบวนบั้งไฟโบราณนะคะ ให้
อโบกมือทักทายนะครับ สวัสดีครับ จากเลิงนกทาหมอเนาะ
คันสีท่วงเอากล้วยคันสีท่วงเอากล้วยกับกล้วยดิบ
ยังมาสูง เอาไปต่ำอยู่วะ
นั่นเห็นบอกว้ายเอาไปต่ำหน่วยนึงมันจะได้เหรอลูก โอ้กล้วยสุก
มันเหี่ยวบักครับ เออ มันเอาบ่แซบเอาเอาเอาเมื่อโบมอยู่บ้านบักลาเอาซะแล้ว
มาโบมสนุก